เรือนี่นี่นี่โถนโถนอู้ไปยังพี่เด้ อู้ ตัวใหญ่เลยเด้นั่น ปาด อู้แม่มึง นี่ นี่ได้ได้ตะเพียนพี่น้อง ตัวงามๆ นี่ อู้อย่างหูปลาอย่าง นี่ อย่างอู้ปลาอย่างหู
ซื้อแหเดียว
มาหอดไม้แล้วพี่น้อง สิลงไหนวะนี่ หกเกินไปวะนี่ ตกตรงนี้นะ อะไรนะ หมด เหรอ ก็หอยยังดีลายเลย หรือว่าจะไปอยู่ตรงฝั่งทางนั้น เดี๋ยวเขาเดินไปดูก่อนนะทางนั้น หาหมองลงพี่น้อง มันมันหก ตรงนี้เนาะ โอ้ หาหมองลงพี่น้อง นี่ละ มันมันลึกนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้แก้มกับพามาตกปลาอยู่คลองใหม่บางปูพี่น้อง มาหมู่ใกล้ๆหมายเก่าคลิปที่แล้ว <laughs> แต่หมองนั้นมาบ่บ่ทันเพราะว่าแก้มมาตอน ตอนบ่ายแล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วพี่น้อง อันนี้บ่ายสามแล้วพี่น้อง แก้มมาเลิกงานมากะ มาตกตอนบ่ายสามพี่น้อง เฮาก็แก้มก็เตรียมอุปกรณ์แล้วแล้ว เฮาก็ไปไปตกกันเลยพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลากับแก้มได้ด้วยค่ะ เอาก็ไปชมกันเลยค่ะพี่น้อง โอ้โหปลาอย่างกินพี่น้องมันกินค่อยๆเอาวะ ถอนขึ้นมานี่หน่อย หน่อยดึงได้แล้วปลาอย่าง โอ้ยแม่ <laughs> อีหยังเนี่ยได้ปลาหมอคางดำพี่น้อง ตัวแรกเข้าปลาหมอคางดำ โอ้ ตัวน้อย ชื่อ นี่ นี่ได้ได้ตะเพียนพี่น้อง ตัวงามๆ <laughs> ให้มาแล้วตะเพียนตัวแรกพี่น้อง อู้ ใส่สวย เพียนพี่น้องได้ตัวที่สองเมื่อกี้ได้คางดำ ตัวที่สองได้ตะเพียน บ่ได้ถือถุงมือมาซ้ำ โอ้ นี่เอาไปเลิก อยู่ใส่ละบัด เอาถอนขึ้นมา นี่โอ้ ปลาหมอคางดำอีกแล้วพี่น้อง หมอคางดำ หลายเทได้ไหมนี่บะมองคางดำคลองเนี่ย สิบ่ได้แต่ คางดำตัวน้อยแล้วว่ามื้อนี้นี่ นี่ ปัดไป นี่ คางดำ <laughs> โอ้ยเนาะคางดำอีกแล้ว ใช่ไหม นี่ อู้อหย่างหูปลาหยัง ปลาตะเพียนเหรอสนิน อู้บ่คิดว่ามันสิถึกด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าอิหยังลาก นี่ได้มาแล้ว
ก็ยังชั่วไฟอ่ะ
ได้มาเพิ่มแล้วพี่น้องง่ายมอง <laughs> ได้มาตัวที่ตัวแรกมองที่สอง มองไว้อย่างนี้ก็ได้ ไม่ตกลงไปแล้ว นี่ นี่อหย่างอู้ปลาอย่างหือ ปลานิล มาแล้วตัวที่สองพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ได้นี่ อู้ เฮีย <laughs> ต่ำไป ต่ำพี่เล่ไหมน้องเมื่อกี้ ไหนไม่ได้พี่น้อง ใหญ่มามองไม่ มาตัวที่สองแล้ว นี่โอ้สิบจมพิงหรอวะ วะนี่นี่อู้แม่มึง มันกินจากสั้นเออ อืมถูอันนี้ไปพร้อม นี่จะได้เฮ้อข้างล่างไม่รู้ดึงดึง หืมยังไงหืมสิจมแล้วบ่ดึงบ่ กาบ่ถึก เหลือหน่อยนี่นี่โถนโถนอู้ไปยังพี่เด้ อู้ ตัวใหญ่เลยเด้นั่น ปาด อู้แม่มึง ตะเพียน อู้ ตะเพียนอู้มันสิเข้ามาทางนี้ว้าย พี่พี่ได้จับนะ เดี๋ยวหนูไปนี่ อู้ ไอ้ยอตะเพียนอู้ ใหญ่มาก พวกหนาเสื้อ สิเป็นตะเพียน เอาของพี่ได้คือขึ้นนี่อู้ตายยัง
หลุดเลย
อุ้ย มันยกทุนลอยขึ้นมาเลย ได้แล้วพี่น้องปลาตะเพียน ใส่ใหญ่เลย บ่คิดว่าสิได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ นี่ ใกล้ๆกัน ถอนหน่อยๆว้า หืม ใช่ไหมใช่ไหม นี่นี่ใช่ไหมใช่ไหม สักหน่อยสักหน่อย ว่าจะกินไม่ตี หืมสักหน่อยจะหายเลย <laughs> สักหน่อยแล้วก็หายเลย มีอะไรเกี่ยวมันไปหรือเปล่า นี่เอาเอาบ่เอาบ่ โอ้ย ค่ำแล้ว ค่ำมืดตื่นตา เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มากับค่ำพี่น้องรับ ปลามันก็ บ่ค่อยกิน ย้ายมาหม้องที่สองหม้องนี้ก็ได้แน่ ได้อยู่สามตัว ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ปลานิลอีกสองตัวพี่น้อง ก็ถือว่าพอได้ปิ้งอยู่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ปลาเทียนตะเพียนตัวใหญ่เลย แล้วก็ปลานิล แล้วก็ตกหม้องแรกก็มีปลาหมอคางดำพี่น้อง พอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้ โอ้ยุง มื้อนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลากับแก้มแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง